พรรคโอกาสใหม่หมายเลข 44 สร้างความเคลื่อนไหวบนเวทีการเมืองด้วยการยื่นเสนอรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจำนวน 3 คน ต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะ ประกอบด้วยนายจตุพร บุรุษพัฒน์หัวหน้าพรรคอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และอดีตปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแพร่ และนายประภัสจงสงวน อดีตผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทย สะท้อนยุทธศาสตร์พรรคที่ต้องการผสมผสานประสบการณ์รัฐเข้ากับการเมืองภาคปฏิบัติ เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ในการบริหารประเทศค่ะ
ก็พึงพอใจครับเพราะว่า มันมีความหมายสำหรับพรรคพอดีแล้ว เรามี2ส่วนที่ต้องทำคือเรื่องของ4เรื่องของ4วิธีการทำงานกับ4นโยบายหลักที่สำคัญนะครับก็คือ44นะครับ4เรื่องนโยบายก็คือ1เราที่ผมพูดอยู่เสมอว่าไม่มีวาทกรรมมีแต่วาระงาน ไม่มีคำว่าถ้าต้องมีคำว่าทำนะครับมีเรื่องแต่เรื่องส่วนรวมไม่มีเรื่องส่วนตัวสุดท้ายก็เรื่องการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับคือสิ่งที่เราต้องทำ สำหรับเรื่องนโยบายหลักๆก็คือเรื่องของรัฐสวัสดิการ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเรื่องเศรษฐกิจนะฮะรวมถึงความลดความเหลื่อมล้ำต่างๆจนสุดท้ายเรื่องของการปฏิรูปการศึกษา ก็คือเรื่องเราทำเรื่องอยู่4นโยบายและ4การทำงานนั่นคือ44ก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยครับ อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วครับเพราะว่าเนื่องจากเบอร์ของเราเนี่ยที่เป็นเบอร์สมัครของส่วนตัวเนี่ยนะฮะ มันก็มีเลขที่ส่วนใหญ่จะได้เป็นเลขตัวเดียวนะครับแล้ว44เนี่ยจำง่าย เวลาเราทำเพจมันจะเต็มพื้นที่พอดีนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนพี่น้องว่า44โอกาสใหม่ครับ ผมยืนยันว่าพรรคโอกาสใหม่นะครับเราพร้อมที่จะทำงานให้พี่น้องประชาชนนะครับ เราพร้อมที่จะลงไปทำงานแล้วเรามีความเป็นพร้อมของผู้สมัครของเราทุกคนนะครับที่ลงสมัครไม่ว่าจะเป็นกทมกับต่างจังหวัดนะครับเราพร้อมที่จะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นผมมีความพร้อมเรามีรู้ความสามารถนะครับเรามีการ นโยบายที่สามารถที่จะไปถึงพี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริงอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่เบื้องต้นครับเรื่องรัฐสวัสดิการเรื่องของการดูแลเรื่องภัยพิบัติต่างๆเรื่องโลกร้อนเรื่องเศรษฐกิจนะครับเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาครับครับก็ผมจะเรียนว่าวันนี้การเลือกตั้งของเราเนี่ยครับที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเจอแต่การพูดแล้วก็จะทำไม่สำเร็จนะครับวันนี้พรรคโอกาสใหม่ขอเป็นตัวเลือกของพี่น้องประชาชนที่จะลงไปทำงานอย่างแท้จริงนะครับจะลงไปอย่างเต็มที่เราพร้อมจะทำงานนะอยากจะทำงานพูดง่ายๆนะครับเราอยากจะทำงานแต่เขาก็เรียนพี่น้องประชาชนช่วยเลือกเราเข้าไปเยอะๆนะครับเพื่อจะเป็นปากเป็นเสียงและเป็นการทำงานที่จะเชื่อมระหว่าง รัฐบาลถึงพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงครับ คือ เข้าใจฮะเพราะว่าวันนี้นักการเมืองทุกคนเขาก็มีแคมเปญอะไรต่างๆเราแบ่งเป็น2ส่วนนะส่วนที่1เรื่องของ วิธีทำงานกับเรื่องนโยบายพรรค คือพรรคเราเนี่ยจะชูเรื่องของการเป็นรัฐสวัสดิการทั้งระบบ นะครับซึ่งเราผ่านระบบตรงนี้มาแล้วนะครับซึ่งประชาชนคนไทยเนี่ยควรจะได้รับสวัสดิการที่ครอบคลุมทั้งทุกคนตั้งแต่ก่อนเกิดจนถึงสวรรค์นะต้องครอบคลุมทั้งหมดเรื่องการปกป้องสถาบันที่เราจะเน้นที่เราจะต้องย้ำอีกทีก็เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเรื่องการโลกร้อนโลกรวนเนี่ยนะเพราะว่าอยากจะชูตรงนี้เนื่องจากว่าประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่มีชายขอบติดทะเลตั้ง 3,000 กว่ากิโลเมตรเวลาเกิดเหตุอะไรทั้งหมดเนี่ยในโลกเนี่ยบอกว่าประเทศไทยเนี่ย1 ใน 10เนี่ย ประสบปัญหาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมากที่สุด1 ใน 10ของโลกนะเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูตรงนี้เรื่องน้ำท่วมน้ำแล้ง PM 2.5 เรื่องของ สิ่งแวดล้อมเรื่องของขยะน้ำเสียอะไรต่างๆเนี่ยผมอยากจะให้ตรงเนี้ยเป็นตัวชูของพวกเราในการเข้าไปทำงานตรงนี้นะครับลงถึงในพื้นที่รู้จักการปรับตัวเราจะบอกว่าธรรมชาติหยุดคงทำไม่ได้แต่เราสามารถที่จะลดความสูญเสียที่เกิดจากตรงนี้ได้ กับพี่น้องประชาชนอันนี้เราจะเข้าไปทำตรงนี้เรื่องของเศรษฐกิจใช่ไหมซึ่งเป็นปัญหาที่ปากท้องเนี่ยทำยังไงเพิ่มรายจ่ายลด เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้พี่น้องประชาชนนะครับตรงนี้สำคัญที่สุดเพราะว่ามีส่วนที่มีความสำคัญผมเคยเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ก็เข้าใจตรงนี้นะทำของแพงให้ถูกทำของถูกให้แพงในการเข้าไปแก้ปัญหาตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราเข้าไปเน้นย้ำการปฏิรูปการศึกษาการลดความเหลื่อมล้ำคนลุกป่าป่าลุกคนปัญหานะฮะต้องมีผังน้ำผังเมืองผังป่าในการเข้าไปแก้ไขปัญหาตรงนี้คือสิ่งที่เราเข้าไปช่วยในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ครับนี่วิธีการทำงานเราก็เน้นเรื่องของการ บริหารนำการเมืองนะครับเราเอาบริหารนำการเมืองการที่เราจะไม่มีวาทกรรมมีแต่เรื่องของวาระงานการไม่ต้องคำว่าถ้าต้องไม่มีต้องทำเลยนะครับต้องไม่มีเรื่องส่วนตัวต้องมีแต่เรื่องส่วนรวมสุดท้ายเราก็จะต้องเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการทำงานของเราครับ ก็วันนี้ผมเรียนว่าเพื่อนๆสมาชิกที่ลง รับสมัครเลือกตั้งนะทุกคนก็มีความตั้งใจนะ ผมว่าก็มีโอกาสนะหลายเขตนะครับแต่ตัวเลขผมว่าก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนที่จะช่วยพวกเรากันแล้วกันครับ